วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า Good morning ตอนนี้เออตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับ แล้วก็เรากำลังจะไปในเมืองนะครับ เราจะไปกินร้านราเมงที่คราวที่แล้วเราไม่มีเวลาไปกินนั่นน่ะหรือว่าไปไม่ทันหรือว่าไม่ใช่เราเราไปเจอร้านคาเฟ่ Thai แล้วก็ไปกินนั่นแทนแต่ว่าคราวนี้เราตั้งใจจะไปกินราเมงนะ ได้ยินว่ามันดีได้ดูเรตติ้งใน Google มันดีนะ นะแล้วก็ วันนี้ก็อากาศดี สิบสอง องศานะครับ แล้วก็ ที่เราอยู่ที่ Airbnb อ่ะมันอยู่เหนือจาก Gøteborg นิดหน่อยอ่ะ อยู่ใกล้ๆคุงอ่ะหรือว่าใกล้ๆ ที่คราวที่แล้วนะแต่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เราต้องขับสักครึ่งชั่วโมงเข้าไปในเมืองนะครับ นะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าที่นี่มันเงียบดีนะก็ที่เรามาที่นี่มาเที่ยวที่นี่ก็เพราะว่าเราจะหนีจากรุสนั่นนะรุสมันเสียงดังช่วงนี้อ่ะ เมื่อคืนนี่หลับสบายนั่งหลับสบายไหม สบาย <laughs> เงียบแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย <laughs> ก็มันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่เนี่ยมันอยู่แบบโซนฟาร์มอะไรเนี่ยเงียบๆดี นอกจากว่าเมื่อเช้านี่สักหกโมงเช้าแล้วมั้ง ตะวันขึ้นแล้วแล้วก็แดดมาแล้วส่องเข้ามาในห้องเลย แล้วนี่เราได้เอาอะไรมากั้นโอ้ยโซลาร์เซลล์โอ้ เพิ่งจะสังเกตเราได้อะไรมากั้น หน้าต่างนะพรุ่งนี้จะได้ดีขึ้นมั้ง อ๋อนะโอเคก็ ขับไปอีกนิดหน่อย อ๋อ แล้วก็บางทีอิซาเบลจะงอแง <laughs> ตอนขับรถแล้วบางทีก็หลับไปเลยนะ ก็แล้วแต่อารมณ์มั้ง ตอนนี้ยังไม่ได้งอแงเยอะนะก็ดี โอเคเราจอดรถแถวนี้นะ แล้วก็เข็นไปนะเราไปทางนี้นะ นะไปทางนี้นะ โอเค แล้วมันเย็นหน่อยเนี่ย ก็ผมก็สังเกตว่าคนเขาใส่เสื้อกันหนาวนะ <laughs> มันยังสิบสอง สิบสามองศาแต่ว่าในแดดนี่มันก็อุ่นสบายหน่อย แล้วก็ร้านอาแมงไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวต้องข้ามไปไหนดี ข้ามไปฝั่งโน้นมั้ง โอเคระวัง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  นี่เป็นเลนรถเมล์รถเลนจักรยานนะ อ๋อเนี่ยเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าเงียบดี อ่าแต่มันก็สบายดีนะเนี่ยอิซาเบลกำลังหลับอยู่เนี่ย อ่าสบายมันมันหอมอาหารนะ <laughs> หอมอาหารเนี่ย โอเคร้านร้านราเมงอยู่นี่นะเออราเมนยาเนี่ยเขาเปิดตอนนี้แล้วนะบ่ายโมงอ่ะแล้วก็มีคนรอจะเข้าแล้วนะ ก็หวังว่ามันจะดีนะเนี่ย <laughs> ราเมงมาแล้วโอ้
ไม่รู้หมูหรืออะไร
อันนี้มันหมูสับนะเนี่ยโอ้ แอมก็จะกินที่มัน spicy หน่อย
อืม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบอนุบาล <laughs> แต่ว่าก็น่ากินนะเนี่ยเช็คดูไข่มันจะเป็นสีอย่างนี้นะมันจะต้องเป็นสีเหลืองๆ
อยากชิม
เออชิมละ แล้วก็มีสลายมีหอมมีอะไรทุกอย่างที่มันถูกต้องใช่
ของตัวเองอร่อย
อันเนี้ย ลำอ่ะ
ของตัวเองนะ
อืม เนี่ยเนี่ยร้านนี้นะมีคนเยอะแล้วนะ มาช่วงกลางวันเนี่ยนะ
แต่ของแอมเฉย
เฉยเขาจะเปลี่ยนไหมจะแรกไหมอันนี้มันเผ็ดเปล่า
ๆมันไม่ใช่เผ็ดไปมัน
ชิมน้ำซุปหน่อย อืมอร่อยดีโอ้เนี่ยอ๋อ จนสุดท้ายได้กินราเมงที่มันอร่อยเลยแต่ว่าที่อร่อยสุดนี่มันจะต้องเป็นญี่ปุ่นนะ ชื่ออะไรนะอิชิรันไม่ใช่ แต่อันนี้ก็ดีมากนะครับ แล้วก็เราก็มาต้องมากินมุชลีนะ อันนี้สามชิ้นอันนี้ชิ้นละ ชิ้นละร้อยห้าสิบบาทนะครับ <laughs> สามชิ้นนี่ก็ลดราคาหน่อยก็เป็นประมาณ สี่ร้อย บาทนั่นแหละ มันลำกว่าเนี่ย
ไอติมโมจิที่เมืองไทยอร่อยกว่า
โอเคใช้ได้ โอเคกินเสร็จแล้วไปคาเฟ่ต่อ
ไปกิน
<laughs> ไปกิน แล้วก็ไปซื้อ take away เค้ก Thai อ๋อ เออเนี่ยเราต้องพยายามอย่าบล็อกเลนรถเอ้ยเลนจักรยานนั่นนะโดยเฉพาะถ้าไปเดนมาร์กหรือว่าเนเธอร์แลนด์นะอันนั้นอ่ะห้ามบล็อกเลนนี่มันจะมีจักรยานจู้ๆบ่อยนะ ก็ต้องอยู่เฮ้ยคาเฟ่ไหนเนี่ย ใกล้ๆเนี่ยเนี่ย นะอากาศดีโอ้ สบายสบายปกติผมก็จะขับผ่าน Gøteborg ตอนกลางคืนนะซุ่มๆหนึ่งพันกิโลเมตรชั่วโมงนะ วันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมมาแอวนิดหน่อย มากิน <laughs> ร้านเนี่ย Oh my coffee อ่ะ round two fight สวัสดีครับ อ๋อวันนี้จะกินอะไรดีโอ้มันมีเค้ก เหมือนเขาได้แล้ว
ข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะ
โอ้โหมันมีขนมเพียบเลยนะจะกินอะไรอ่ะ มีวัฟเฟิลมีเครปมี โอ้โห เนี่ย แอมกินชาเขียว เหมือนที่เมืองไทยแล้วนะ รสชาตินะแล้วก็อันนี้เป็นชาดำนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โห แล้วนี่อิซาเบลกำลังกิน <coughs> อันนี้เป็นสปาเกตตีโบโลเนส มันเป็นในหอยอย่างเงี้ยกินง่ายดี แล้วก็บีบออกมาได้ หรือว่าลูกชอบดูดเลย
บีบด้วยดูดด้วย
อ๋อบีบด้วยบีบด้วยดูดด้วย กินง่ายดีนั่นแหละ นม โอ้ขนมมาแล้วเนี่ย อันนี้เป็นนี่ก็ที่นี่เขาเรียกเครปแต่มันก็เป็นขนมโตเกียวน่ะมันโอ้มันชิ้นใหญ่เลยนะ <laughs> โอเคเป็นช็อกโกแลตกับวานิลลาผสมกัน แต่กินโอ้กินนี่ เนี่ยบางคนนะบอกว่าคนที่ขับรถไฟฟ้านะ จะตุยเพราะว่าชาร์จรถแล้วก็กิน คุณคิดว่า แคลอรี่มันมาจากไหนตอนเราขับรถหรือว่าตอนเราใช้เวลากับครอบครัว <laughs> ก็ลองชิมนี่นะ อืม มันนุ่ม หอมดีแป้งอ่ะ ผมใช้ตะเกียบเพราะมันมันมีน้ำตาลหน่อยไม่ใช่ไหมมันเหนียวมือ อืมก็กินกับเนี่ย อืม ตามดี โอ้เรากินเสร็จแล้วนะแล้วก็ อืมตอนนี้ลุงลุงลุงก็ไงนะ แค่รับกัน <laughs> ก็ไม่จะรับตั้งนานแล้วนะลูก เนี่ยนั่นแหละลูกจะสนใจไมโครโฟนนะอยากจะเล่นไมโครโฟนเนี่ยเพราะมันมีไฟนั่นแหละนะ ชอบมากเลยนะ มันม่วนอ่ะ <laughs> แต่ว่าเนี่ยดูอาหารเนี่ยนะอ๋อ เอากินไม่ไหวแล้วนะเนี่ยตอนแรกเรากินราเมงแล้วก็กินมุจิแล้วก็สั่งอันนี้อีกโอ้ ต้องห่อไว้บ้านนั่นนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป เอ่อคิดว่าจะไปซื้อซื้อของมั้ง ต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อเกือกเกือกให้ลูกนะ แล้วก็ แล้วก็จะไปซื้ออะไรที่อีกออะไรนิดหน่อยนะเออเราต้องซื้อถุงอะไรไม่รู้ซิปล็อกกับอะไรจำได้ไหมนะซิปล็อกแล้วก็อะไรกันน้ำน้ำลำน้ำมันน่ะน้ำพีชนะ อืม อ่ะโอเค ยังพูดอะไรอ่ะ ยังพูดอะไรอ่ะ เอ๊ะ ช่วงนี้พูดอะไรอ่ะลูกพูดอะไรอ่ะ ตาตาตานะไม่ไม่ใช่นะตอนวันนี้ช่วงแม่แม่ ใช่ไหมลูกพูดอะไรแม่ แม่ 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 โอเค <laughs> ดี bye bye อ๋อลูกลูก bye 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 ลูกดูนี่ดูนี่ดูนี่ bye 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 โอเคนี่เรากำลังจะออกจากเมืองนะครับ แล้วก็เนี่ย ต้นไม้เนี่ยนะสองอาทิตย์ก่อนนะที่เรามานะมันยังสีขาวเต็มเลยนะ เป็น cherry blossom เนี่ยเนี่ยตอนนี้นี่หายไปแล้ว หมดแล้ว แป๊บเดียวแล้วนะสีขาวนะ อืม โอเคเดี๋ยวเราจะไปห้างไปซื้อ ซื้อเกือกให้ลูกกันนะ เรามาถึง คุงฮอลลอ shopping center นะ แล้วก็ Ionity เขาจะสร้าง ชาร์จที่นี่นะ ผมไม่รู้มันจะอยู่ใต้ดินหรือว่ามันอยู่ที่ไหนเนี่ย ข้างนอกมันไหนนะ แต่ว่าปกติตอนเราขับ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ เราก็จะมันมันมี Spekeröd มันอยู่ทางนี้ทางเหนือนิดหน่อย แล้วก็มี Varberg อยู่ทางใต้นี่นะอันนี้มันก็จะอยู่กลางเลยนะ เออก็ดีมากมันมีอีกที่หนึ่งอีก option แต่ว่าไม่รู้มันจะอยู่ไกลจากถนนใหญ่ไหมนะ ตอนนี้เรามี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่ต้องชาร์จหรอก เราไปชาร์จที่บ้านนะสบายดีไม่ต้องไปเสียเวลาไปชาร์จนอกบ้านนั่นนะนะ ตอนนี้คิดว่า ลูกจะออกไปแล้วนะ รออยู่ข้างนอกเนี่ย โอเคเรามาดูร้านแล้วนะ แล้วก็เจอเกือก เนี่ยน่าฮักเนี่ย คือสีชมพูอ่ะ ลูกขาลูกลูกเอ่อขาใหญ่อะไม่ใช่ <laughs> เท้าใหญ่อะ ต้องใส่อย่างนี้แหละนี่นี่ อืมชอบอ่ะ เนี่ยแล้วก็ถ้าถ้าเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราเอาเราเอาหมวกใส่นะเราหมวกใส่ลูกนะ ลูกจะปึ๊ดออกทุกครั้งเลย ไม่ชอบใส่หมวก <laughs> อันไหนอ่ะอันนี้อ่านี่ เนี่ยลองลองลองหมวกใส่ลูกนะ ลูกมันใส่หมวกใส่หมวก เนี่ยมันน่าโอ้ยมันใหญ่ไปไม่เอาไม่เอา <laughs> ลูกไม่ชอบใส่หมวกนะ <sighs> โอเคอาจจะซื้อนี่มั้งฮะใช้ได้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนอีก โอเคนี่กำลังจะกลับบ้านนะครับ แล้วก็ ลูกก็งอแงหน่อย ต้องเปิดเพลงให้ <laughs> จะได้เงียบ <laughs> ลูกก็อิดพ่อแม่ก็อิด อ๋ออันนี้ขนาดยังไม่ได้ไปอันนี้อะไรเนี่ยนะวัวกันเนี่ย วัว อาบแดด <laughs> เอ๊ะวัวขนขนยาวอ่ะเออ หัวมันดู <laughs> ขนฟูอ่ะ <laughs> หัวเหมือนอัลปาก้าอะไรเนี่ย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 วัวโอ้ <laughs> อ๋อเราก็ไม่อยากจะ
ตัวใหญ่นะมีลูก
อืมนี่แน่
มันจะกินนมอยู่ไหม
นี่
กินนม
โอ้ขนยาวอ่ะ
ขนยาว
โอ้ขนยาวนะ
โอ้เพิ่งเคยเห็นตัวขนยาว
แล้วก็ อ๋ออ๋อถ้าเรามาทางนี้เราไม่ต้องผ่านเอ่อนั่นน่ะรถไฟนั่นน่ะเออเขาหน้าคงจะมาทางนี้นะ แล้วก็ไปไปครึ่งวันนี่ก็พอแล้วนี่ห้าโมงครึ่งแล้ว ถ้าไปยาว
ใหญ่แล้ว
ใช่ เราก็มาชิลแล้วไม่ได้จะมาเที่ยวทั้งวันทั้งคืนหรอกเหมือนเมื่อก่อนถ้าเราไปปารีสนะเราไปต้องไปเที่ยวเต็มที่ นี่ก็ชิลๆแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็กำลังชาร์จรถหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะชิลนิดหน่อยที่นี่นะ อ่า แล้วก็ผมก็เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอนะภาษาอังกฤษนะนะเกี่ยวกับเอ่อ Ioniq หกอะไรนิดหน่อยนะ ใช้รถนี่เป็นสตูดิโอนะแล้วก็เนี่ยมันตลกนะว่าผมก็สังเกตว่าเขามีรถไฟฟ้า e-Niro นะ เป็น Family Car แล้วก็ผมก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่จอดในโรงรถนะ เพราะว่าในโรงรถมันมี บี เอ็ม แซด สาม อันนี้คงจะเป็นรถสปอร์ตที่เขาเคยใช้มาก่อน นะครับแต่ว่าหลังจากมีครอบครัวก็กลายเป็นใช้รถครอบครัวแล้วก็ อันนี้ก็เป็นหมาหัวเน่า <laughs> ประมาณนั้นนะ โอเคแต่ว่าเนี่ยนะ เรากำลังจะชาร์จรถเพราะว่าคืนนี้ ผมจะขับ หนึ่งพัน กิโลเมตร Challenge นะกับ Ariya คราวนี้อาจจะถ่ายภาษา Thai ไม่รู้อ่ะคน Thai เขาไม่ค่อยดูช่องช่องเอ่อ Thai เพราะว่าผมถ่ายวิดีโอนะใช้เวลานานมากนะถ่ายวิดีโอตัดวิดีโอ เอาลงในช่อง Thai ได้ สองพัน วิว ครับแต่ว่าตอนอยู่อยู่เมือง Thai นะถ้าขับ Bangkok Challenge หรืออย่างอื่นนะมันจะได้แบบ สามหมื่น วิว หนึ่งแสน วิวอะไรเนี่ยอันนั้นมันก็คุ้มหน่อยอันนี้นี่ตอนอยู่นอร์เวย์หรือว่าอยู่สวีเดนนี่ แทบจะไม่คุ้มแล้วนะ <laughs> เทียบกับว่าใช้เวลานานแค่ไหนแล้วก็ นั่นน่ะได้วิวน้อย แล้วก็ใช่เงินจากนั้นนะ มันจะเป็นประมาณ อาอาจจะเป็นสักห้าสิบบาทแค่นั้นนะแต่ว่าช่องหลักมันเป็นคนละเรื่องมันมีคนดูเยอะแล้วก็ ซี พี เอ็ม ของช่องหลักมันสูงกว่าวิดีโอเหมือนกันเปียบเลยนะเพียงแต่ว่าอีกภาษาหนึ่งนะ อาจจะได้สัก สองพัน สามพัน บาทหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องเลือกหน่อยช่วงนี้มีงานเยอะก็ต้องเลือกถ่ายภาษาอังกฤษแล้วก็ตัดภาษา Thai ไปหน่อย แต่โอเคเดี๋ยวเราจะ ชิลที่นี่หน่อยผมต้องพยายามหลับเพราะว่าจะขับคืนนี้หลังจากลูกหลับไม่รู้ลูกจะหลับกี่โมงนะปกติจะหลับสี่ทุ่มแต่ว่าเมื่อคืนนี้หลับตั้งตีหนึ่งแล้วนะ <laughs> ก็ดูก่อนนะหลังจากลูกหลับแล้วผมก็จะขับ หนึ่งพัน กิโลเมตรกลางคืนแล้วก็จะมันจะเริ่มอีกที่หนึ่งที่อื่นแล้วก็จะขับไปคนละที่จากปกตินะก็ตื่นเต้นหน่อยนะครับ